สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหลักสิบล่างสูตรเก่านะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักแสน ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองนะคะ หลักร้อย ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ หลักร้อยคูณสอง หลักหน่วยคูณห้านะคะ สามบวกศูนย์ บวกสี่คูณสองได้แปดนะคะ บวกหนึ่งคูณห้าได้ห้า บวกตามด้วยแปดคงที่นะคะ ตัวเลขที่ได้คือสี่ หก เจ็ดนะคะ เข้าที่สี่หลักสิบนะคะ ต่อมานะคะสี่หลักแสนบวกห้าหลักร้อยบวกหก คูณสองได้สิบสองนะคะ บวกสองคูณห้าได้สิบใช้ศูนย์บวกแปดคงที่ ตัวเลขที่ได้นะคะ คือเก้าหนึ่งสองนะคะ เข้าที่สอง หลักสิบ งวดถัดมานะคะศูนย์บวกสองบวกหกคูณสองได้สิบสองนะคะ บวกเจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้าใช้ห้าบวกแปดคงที่นะคะ เลขเด่นนะคะที่ได้คือเจ็ดเก้าศูนย์นะคะ เข้าที่เก้า หลักสิบนะคะ งวดถัดมานะคะหนึ่งบวกสองบวกศูนย์คูณสองนะคะได้ศูนย์บวกสี่คูณห้าได้ยี่สิบนะคะ ใช้ศูนย์แล้วก็บวกแปดคงที่นะคะ เลขเด่นที่ได้คือหนึ่งสามสี่นะคะ เข้าที่สาม หลักสิบ งวดถัดมานะคะหก บวกเก้านะคะ แล้วก็บวกศูนย์คูณสองได้ศูนย์ บวกแปดคูณห้าได้สี่สิบ ใช้ศูนย์นะคะ แล้วก็บวกแปดคงที่ เลขเด่นที่ได้คือสามห้าหกนะคะ เข้าที่ห้าหลักสิบ ต่อมานะคะ เจ็ดบวกแปด บวกศูนย์คูณสองได้ศูนย์ บวกเก้าคูณห้าได้สี่สิบห้านะคะ ใช้ห้าบวกตามด้วยแปดนะคะ เลขเด่นที่ได้คือแปดศูนย์หนึ่งนะคะ เลขที่ออกศูนย์ศูนย์ เข้าที่ศูนย์นะคะ หลักสิบ งวดต่อมานะคะ สี่ หลักแสนนะคะบวกห้าหลักร้อย บวกเก้าคูณสองนะคะได้สิบแปดนะคะ ใช้แปดบวกห้าบวกเก้าคูณห้านะคะได้สี่สิบห้าใช้ห้าบวกตามด้วยแปด คงที่นะคะเลขเด่นที่ได้คือศูนย์ สอง สามนะคะ เข้าที่สาม หลักสิบนะคะ งวดถัดมานะคะ ห้าหลักแสนบวกสองหลักร้อยบวกศูนย์คูณ สองนะคะได้ศูนย์ บวกสามคูณห้าได้สิบห้าใช้ห้านะคะบวกตามด้วยแปด เลขเด่นที่ได้คือศูนย์ สอง สามนะคะเลขที่ออกสามแปด เข้าที่สามนะคะหลักสิบ งวดถัดมานะคะหนึ่งหลักแสน บวกเก้าหลักร้อยบวกเก้าคูณสองได้สิบแปดใช้แปดบวกศูนย์คูณห้า ได้ศูนย์นะคะบวกแปดคงที่เลขเด่นที่ได้คือหกแปดเก้านะคะ เข้าที่หกนะคะ หลักสิบ ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะงวดวันที่สิบหก ธันวาคมนะคะ หกหลักแสนบวกห้าหลักร้อย บวกศูนย์คูณสองได้ศูนย์นะคะแล้วก็บวกแปดคูณห้าได้สี่สิบใช้ศูนย์บวกตามด้วยแปดคงที่นะคะ เลขเด่นที่ได้คือเก้า หนึ่ง สองนะคะ เข้าที่สอง หลักสิบนะคะ ส่วนงวดวันที่สองมกราคมนะคะสองห้าหกแปดนะคะวิธีการคำนวณนะคะใช้รางวัลที่หนึ่งใช้หลัก หลักแสนนะคะใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองนะคะใช้หลักร้อย ศูนย์หลักแสนนะคะ บวก เจ็ดหลักร้อยนะคะ ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักร้อยคูณสองนะคะแปดคูณสอง ได้สิบหกนะคะใช้หก ใช้หลักหน่วยนะคะคูณห้านะคะหนึ่งคูณห้าได้ห้า บวกตามด้วยแปดนะคะคงที่ ศูนย์บวกเจ็ดนะคะบวกหกเป็นสิบสาม บวกแปดนะคะขออภัยค่ะ สิบสามบวกห้านะคะเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดนะคะ เป็นยี่สิบหกเลขเด่นตัวแรกคือหกนะคะหกบวกสอง ได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะ ได้เก้า หลักสิบล่างสูตรเก่านะคะ ได้หกแปดเก้านะคะ หลักสิบล่างสูตรเก่านะคะงวดประจำวันที่ สองมกราคมนะคะสองห้าหกแปดนะคะได้หกแปดเก้านะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ